สวัสดีครับ ผมแอนธนาทิพย์กับรายการ Pleran to Play เล่นเพลินๆ Learn ชิวๆครับ รายการที่จะทำให้ทุกท่านรู้จักกับเรื่องเล่นๆของเด็กๆครับ เล่นอย่างไรให้สนุก เล่นให้ปลอดภัย เล่นอย่างสร้างสรรค์ครับ แล้วเราจะทำให้เรื่องเล่นๆนี้ พัฒนาเด็กๆ ได้อย่างไรครับ ความสุขของทุกท่านคืออะไรครับ ความสุขของบางคนเองก็อาจจะเป็นการได้ทานของอร่อย ความสุขของบางคนอาจจะเป็นโทรศัพท์มือถือ แล้วความสุขของเด็กๆล่ะครับ คืออะไร ทุกท่านทราบกันไหมครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ตามผมไปพบกับความสุขของเด็กๆ ได้เลยครับ
ครูจะให้พวกเรา ปั้นความสุข ของพวกเรา ความสุขนี้อาจจะเคยมีตอนเราเป็นเด็กหรือมีตอนปัจจุบันนี้ หรือเราอยากมีในอนาคตก็ได้ มีอะไรบ้างที่ทำให้เรามีความสุข ปั้นมาแค่หนึ่งอย่างอ่านึกออกแล้วปั้นเลย ถ้านึกออกแล้ว ก็ผสมม่วงม่วงทางนี้ก็ได้ เหลืองหนูหมดแล้วนี่ไงเหลืองคนอื่นมี ไหนจะเอานี้ใส่อีกไหมอ่าเสือน้ำค่ะ อ่าอันนี้คือโลกพื้นที่ของเราเป็นรูปทรงกลมเราทุกคนอยู่ในนี้เป็นรูปทรงอะไรนี่ อันนี้คือพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของพวกเราทุกคน นะคะไม่มีของคนใดคนหนึ่งนะเป็นพื้นที่ ที่ ปลอดภัยที่มีความสุขของพวกเราทุกคนอ่าเชิญค่ะวางได้เลยเลือกพื้นที่ปลอดภัยพื้นที่ดีมีความสุขให้เขานะโอ้โหอยู่ the center point ศูนย์กลางเลยนะคะ คราวนี้ครูจะให้พวกเราไปเอาจานสีพู่กันของเรามาสร้างสิ่งแวดล้อมให้กับความสุขของตัวเองค่ะเชิญค่ะทำตอนแรกทำพื้นที่ของตัวเองก่อนนะสร้างสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยให้กับเขาสิ่งปลอดภัยแปลว่ามีความสุขอยู่แล้วสบายใจ ไม่เป็นอันตรายใดๆทำได้เลยเห็นไหมพี่พี่เปเปอร์ทำแล้วเปเปอร์ ให้คนอื่นได้มองเห็นด้วยว่ามันมีบริเวณนี้นะ มันจะอยู่ที่ไหน
โทษ วาดจานดิ แดงขาว
ให้เขาคิดเองเนาะ
ก็หนูไม่มี
ได้วัดมีแน่
นายหนูก็จะกลายเป็น
ครูเห็นพวกเราชอบอยู่ในป่าต้นไม้มีทุกคนวัดมีแล้วอันนี้
ช่วยกัน คนกำลังมาแล้ว
เอออยู่ที่ใต้สะพาน
เดินสะพานลอย
อ่ะเดินทางเดินทางเท้า
ไงมี ไฟ
รถไฟใช่ใช่บางคนก็จะไปเร็วกว่านั้นรถไฟมีอะไรอีก
ไฟบอกไป
อ่าเก็บอุปกรณ์เลยค่ะส่งที่ครูปูนี่เลยไป
ไม่สีสีไม่ครบ
ให้เราค่อยๆมองแล้วก็ค่อยๆเดินดูทุกจุดที่เรา มองไปเรื่อยๆในวงกลมนี้อ่าอะไรค่ะตอนนี้เราขอให้พวกเราสังเกตเนาะ ความสุขของมิมี่ที่ปั้นอันแรกตรงนี้ที่เป็นสีเขียวคืออะไรคะ
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่อ่าทำไมมิมี่ถึงปั้นไม้ไผ่อะคะ
มันเป็นอ่าการ์ตูนเรื่องหนึ่ง แล้วหนูดูแล้วมันสนุก
อืม อ๋อเป็นการ์ตูนที่ดูแล้วสนุก อ่าแล้วก็ทีนี้หนูมาปั้นเพิ่มเติม เป็นสิ่งแวดล้อมของไม้ไผ่กระบอกนี้ นะซื้อให้เนาะเป็นของขวัญที่ทำให้เรามีความสุขรู้สึกเป็นไงมีคนได้มาใช้โทรศัพท์หนูเอาไปทำของที่มีประโยชน์
มีความสุข
มีความสุขโอ้โหสุดยอดมากเลยนี่ ในชุมชนเขารู้สึกเป็นไงบ้างครับ เป็นไง สร้างความหิวให้คนอื่น ไพรเวทโอเควันนี้ก็ปิดกิจกรรมปั้นความสุขของพวกเราคุณครูได้ยินความสุขของพวกเราแล้วก็ส่งต่อเชื่อมต่อกันอย่างสนุกมีความสุขแล้วก็ความสุขจริงๆอะเนาะเต็มอิ่มเลยเนาะในชุมชนเราก็ขอบคุณเด็กๆทุกคนปรบมือให้ตัวเองเลย เดี๋ยวเราจะทำ body
แต่หอคอยคุณเซี่ยว
mapping อ่าวินี่ไปประเมินก่อนโอ้ สนุกมากๆเลยเนาะ ไล่เลยเมียเล่า
ถามก็คือโดเรมอนใส่วิก
เด็กๆได้มีประสบการณ์ใหม่ๆได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่ไม่เคยทำแล้วก็เป็นความรู้สึกเป็นประสบการณ์ที่ดีๆได้เอาประสบการณ์ดีๆตรงนี้ได้กลับไปใช้ที่บ้านด้วยแล้วกันถ้ามีโอกาสเราก็คงได้เจอกันอีกนะ
สิ่งสิ่งที่เรามีความสุขครับ บ้านเป็นโทรศัพท์ค่ะ เพราะว่า ผมชอบเล่นโทรศัพท์ครับ เป็นหมู่บ้านครับผมแล้วก็มีสวนสาธารณะ แล้วก็มี ร้านค้าต่างๆครับผมครับชอบเรื่องของการปั้นปั้นดินเหนียวครับทำให้ผมมีความสุขครับรู้สึกมีความสุขที่ได้ทำกิจกรรมต่างๆแล้วก็ตื่นเต้นทุกกิจกรรมครับ
วันนี้เรามาทำกิจกรรมกับเด็กในเรื่องของการปั้นความสุขนะคะ ความสุขอันนี้คือเป็นความสุขที่อาจจะเคยมีตอนเป็นเด็กหรือมีในปัจจุบันนี้ แต่ก็หรือว่าอยากมีในอนาคตภายภาคหน้า โดยเราให้เด็กๆให้โจทย์ในการเป็นเรื่องของการปั้นความสุข แวบแรกที่ครูให้โจทย์ไปเนาะว่าความสุขของหนูคืออะไรนะคะแล้วเด็กแต่ละคนก็ปั้นความสุขนั้นจะเป็นแบบความสุขที่เป็นนามธรรมที่จับต้องไม่ได้ เป็นความสุขตามจินตนาการ หรือความสุขที่มีอยู่จริงอยู่แล้วในตัวเขาเองก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่ที่เด็กๆปั้นในกิจกรรมวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของแบบมีธรรมชาติเนาะธรรมชาติ แล้วก็สิ่งที่เด็กทุกคนชอบก็จะมีของขวัญของที่พ่อแม่ให้เช่นโทรศัพท์หรือว่าบางทีก็จะเป็นเรื่องความสุขในเรื่องของการประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนนะคะ เช่นสอบได้ที่หนึ่งนะอ่านหนังสือมีทำเป็นรูปหนังสือมา พอปั้นความสุขของตัวเองปั๊บเนี่ยเราก็มาระบายสีความสุขของตัวเองก่อน แล้วก็มาแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังว่าเออเราจะทำพื้นที่เราจะมีพื้นที่พื้นที่หนึ่งเป็นพื้นที่ของความสุขของทุกคนเหมือนชุมชนชุมชนหนึ่งแล้วให้เด็กนำความสุขของตัวเองไปวางในจุดที่เขารู้สึกดีและปลอดภัยปลอดภัยในที่นี้แปลว่ามีความสุขนะ แล้วเด็กๆก็จะเอาไปวางไว้ในจุดตรงนั้น แต่ละคนก็ตกแต่งพื้นที่ของตัวเองทำสิ่งแวดล้อม ให้กับความสุขของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่เด็กๆก็จะทำในเรื่องของลักษณะเป็นธรรมชาติ บางคนก็ทำเป็นโรงเรียน เพราะมีหนังสือแล้วเนาะ ก็ต้องทำเป็นโรงเรียนเป็นที่ให้ความรู้ การเชื่อมโยงกันเป็นยังไงบ้าง เราก็จะให้โจทย์เพิ่มเติมว่าเออเด็กสามารถเชื่อมโยงกันยังไงบ้าง แต่ละคนในความสุขของแต่ละคนตัวเนี้ยอยู่คนละส่วนอยู่คนละที่ ทีนี้เราก็คิดว่าเราจะมาเชื่อมโยงความสุขกันยังไงได้บ้าง เป็นชุมชนที่เด็กๆสามารถสร้างขึ้นมา แล้วก็เล่าเรื่องแบ่งปันกัน แล้วก็มีความสุขร่วมกัน เป็นความสุขวงใหญ่
ก็ดินนะคะก็เป็นวัสดุที่เกิดจากธรรมชาติเนาะธรรมชาติแรกเริ่มเลยก็คือดินไม่ว่าต้นไม้หรือใดๆก็แล้วแต่ถ้าไม่มีดินเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเติบโตได้การใช้ดินเนี่ยดินเขามีความละเอียดอ่อนมีความนุ่มแล้วก็จะสังเกตได้ว่าตอนที่เด็กทำกิจกรรมอะค่ะเราถามเขาว่าเขารู้สึกยังไงเด็กบอกได้ว่าสงบเย็นสบายนุ่มละเอียด เด็กๆอะค่ะเขามีประสบการณ์ในชีวิตนะตั้งแต่ทารกแรกเกิดมาเลยจนถึงช่วงเวลาที่เขาอยู่ปัจจุบันนี้ค่ะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยประสบการณ์หรือว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยไม่ได้สามารถที่จะสื่อสารออกมาได้เพราะว่าช่วงเวลาที่เขาเป็นเด็กมากเนี่ยเขายังไม่มีภาษาหรือเขาอาจจะจำเรื่องราวเหล่านั้นไม่ได้แต่การใช้ดินเนี่ยทำให้เป็นการกระตุ้นสมองทำให้เกิดการรับรู้ความจำได้ว่าเออมันมีช่วงเวลาดีๆที่เคยเกิดขึ้นเป็นประสบการณ์ดีๆที่เคยเกิดขึ้นกับเขายังไงบ้างซึ่งตรงนี้ก็เป็นการเหมือนดึงศักยภาพหรือว่าดึงรีซอสของเด็กให้เขาได้ค่อยๆได้รับรู้การมีตัวตนหรือว่า บรรยากาศที่ดีๆที่เขาเคยได้รับค่ะ
ในโครงการ Plearn to Play นี้นะคะทารินีก็ได้รับหน้าที่เป็นผู้สังเกตการณ์ของกิจกรรมแต่ละกิจกรรมค่ะ โดยประเด็นในการสังเกตนะคะก็หนึ่งเลยก็คือการสร้างสุขผ่อนคลายสองก็คือสร้างการมีส่วนร่วมและทักษะทางสังคมค่ะสามก็คือสร้างพฤติกรรมเชิงบวกสำหรับเด็กค่ะ ช่วงก่อนเข้ากิจกรรมเลยเด็กก็จะมีความเกรงค่ะ มีความสีหน้าค่อนข้างกังวลว่าแบบเอ๊ะคุณครูเขาจะพาเราทำอะไรนะกิจกรรมจะยากไหมแล้วก็จะแบบยังไม่ค่อยกล้าพูดหรือยังไม่ค่อยกล้ามีส่วนร่วมในกิจกรรมสักเท่าไหร่ค่ะ ในช่วงหลังๆก็เริ่มผ่อนคลายขึ้นค่ะ ตั้งแต่ช่วงกิจกรรมแรกเด็กก็เริ่มมีส่วนร่วมมากขึ้น เริ่มตอบคำถามมากขึ้นค่ะ และยิ่งถัดมากิจกรรมครั้งที่สองเด็กก็จะยิ่งมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นค่ะ ตอบโต้ตอบคำถาม แล้วก็ดูมีความสุขสนุกสนานร่าเริงมากยิ่งขึ้นค่ะ ในการทำกิจกรรมต่างๆ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าความสุขของเด็กๆจากกิจกรรมปั้นความสุขจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆที่อยู่ใกล้ตัวเราแต่กลับเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และมีความหมายมากสำหรับพวกเขานะครับเรามาช่วยกันเติมเต็มความสุขของพวกเขาในทุกๆวันกันดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ติดตามเราจนมาถึง อี พี สุดท้ายครับเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมภายใต้โครงการ Plearn to Play ของมูลนิธิศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็กจะช่วยให้เด็กๆเล่นได้อย่างสนุกปลอดภัยและสร้างสรรค์ต่อยอดการเรียนรู้ของพวกเขาได้ในทุกๆด้านนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
ทำไมแผ่นมันหนามากเลยอะ
สวนสาธารณะมีอาหารกิน
เค เอฟ จี
มีอนุสาวรีย์คน ใช่
มีรายละเอียดอะไรเพิ่มไหมมีดินอีกนะลูกใส่เพิ่มได้อีกเอาไหม
ดินหมมีดินนะมีดินอีกนะ เออเดี๋ยวคุณปูหยิบมาให้เอาดินเพิ่มเป็นของเรา ครับ